เราไปเที่ยวไหนมา ครับ บอกมาเลย ให้ตามหา
ระเบิด
จ๋อกลับมาแล้วปลอดภัยดีไม่มีร่องรอย
ไม่มีฟกช้ำ
ไม่มีฟกช้ำ
รอตายแขวนหลวงพ่ออะไรไม่รู้ ทอดระเบิดมา บอกว่าระเบิดเพียงหัว
ดูหน้าก่อน ดูหน้าหน่อย กลับมาแล้วยิ้มก่อน
โตมาเลย โตมาเลย เอาดิ
อืม
เราไปดูดิ
เห็นเปล่า
เห็นในก้นกัน
อ้าว เออ
บาดตัว หักเอาวะ <laughs> กินด้วยกินด้วย ผมตักท้องให้
นอนกอดไว้อย่างดี
วันไหนกูกินวันนั้นนะ <laughs> แต่อันนี้เจ้าก่อน เรานั่งดูเลย มันได้กันโต ตัวแย่ง ตัวแย่ง คัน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  กูเห็นมันคันอยู่ตรงนั้นแหละให้เก้าตะพุงให้เฮ้ย กินก่อน กินก่อน ลิงนอนกิน <laughs> แหมมึงนี่
หมดสมัยแล้วอ่ะเสือนอนกิน
ลิงนอนกินเลย
ลิงนอนกินนี่แหละ
พอจับกระโปกเกากระโปกให้กินไม่ลงเลยตอนนี้ <laughs> หยุดนิ่งเลย เอากินก่อน
เอากินเดี๋ยวมันจะร่วงนะ
เกากระโปกนิ่งเลยตอนนี้ เขิม คิดถึงเมียแล้วไงเกากระโปกให้อ่ะ
ทำดีๆมันจะหล่นนะจ๋อ อ้าว เออ ดีเนี่ยพกใส่กระเป๋าไว้ตั้งแต่เช้าที่ไปอะนะ
เออ
ไปตามหาก็ยังพกไว้
ไม่เจอ นี่มันมาอยู่มันไม่แอบอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> อ๋อ
ปากทางเข้าเนี่ย
แสบจริง
ผ่าน
มันจะร่วงจะร่วง
จับโยนสระดีมั้ง
สู้หน้าเลย คน เหนียวเลยไปลุยเลยมาเหนียวเหนียว
เนี่ยเขาเกาอยู่เนี่ยเขาจับได้ยัง
จับแล้วจับจะจับเอาไปทิ้งแล้วเนี่ย
เที่ยงเลย หลับดิ
ไม่หลับ
หลับคาเปิ้ลเลยนะ
ไม่หลับ เพลิน
เพื่อนมัน
ถ่ายดีก่อน หลับเลยนะ
คือดีๆเดี๋ยวหล่น
รอดตายไม่ได้ไงจ๋อ
<laughs> ตอนนี้ไปเที่ยวมาเฉยๆ
มันรอดระเบิดก็มา พอระเบิดเพี้ยงหัวเอา ไปลักกับข้าวเขาดิ พวกกโมหิว ทำงานเหนื่อยๆมาหากับข้าวไม่เจอ
เรียบร้อยจ๋อกินหมด
บอกเล่นระเบิดเลยอ่ะ คันยังเอ้ย ไม่ได้เอาหวีมาให้อ่ะหวีก็โยมมาซื้อมาให้
อืม
หวีอย่างดีเลย
ตรงนี้อะไร
ไม่รู้มันไปโดนอะไรมาไม่รู้ออกไปตรงนี้มีแต่
อืม
ตุ่มอะไรไม่รู้
ขนไม่สวยเลยไปลุยอะไรมานี่
มาลง
ไปทำสงครามมาเปล่า
ห
ไปออกรบมาเหรอ
นีตาย
<laughs>
เจอระเบิด หนีตาย เจอ มึงหนีตายมาเจอระเบิด มึงแขวนพระอะไรวะ
เห็นดิมีพระอะไรติดตัวไม่มีรอยสักอะไรเปล่าไม่มีนะเออรอดเลย ของดีมีของดี
ระเบิดยังไม่ได้กินเลยนะ
<laughs>
อันนี้ต้องเจอรถถังแล้วมึง
ตกเอาเอา ตีลังกาลงมาทำไงน่ะจ๋อ
ไม่ต้องอาบน้ำแล้วจ๋อเอ้ยมันคันใหญ่เลยเหนียว
เหนียวเนาะ เหนียวหนึบเลยอะ ขนแข็ง
ไม่ไหวแล้วจ๋อต้องอาบน้ำแล้วจ๋อเอ้ย
อาบน้ำไหมอาบน้ำบ่อเปล่า
อันนี้มีแต่อะไรไม่รู้นะ โอ้ย
ขนเนื้อไม่ขาวอ่ะ มันเหมือนจะไปนอนในป่านั่นน่ะ
นั่นน่ะ มีแต่ฝุ่นมีอะไรดำหมดเลยมืออ่ะ
ใช่ ไปนอนในป่ามาน่ะ
มือไม้ดูไม่ได้เลยนะ
<laughs>
โอ้โห
แต่เหมือนคนก็บอกว่ามือเปื้อนนะเนาะ
ไปอยู่เขมรนี่มั้งน่ะ ตัดอ้อยมาเปล่า <laughs> ไปเผาป่าอ้อยแล้วก็ไปตัดอ้อย
เอาผมว่าทำอะไร
<laughs>
จ๋อ ตลกเหรอ
โดนระเบิดมา <laughs> ไปทีนี้มึงไม่รอดแน่จ๋อเราเตรียมมาแล้ว
ดูมือดิ มือเปลี่ยนนั่นเลย
ตอนนี้เขาเอารถถังยิงมึงอ่ะ
จับไว้
ก็ไม่เอาระเบิดแล้ว
จับไว้เหมือนเดิมโอเครู้เรื่อง